สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้เราก็ขับรถไปร้านค้ากันนะครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านครับ เรากำลังจะออกหน้าปากซอยเนาะ ไปซื้อผักกันนะครับ หน้าหมู่บ้านเนาะ ร้านค้าหน้าหมู่บ้านมีตลาดขายผัก มีร้านขายผักนะครับ ก็ไปกันเลย มีหมูปะ
หมูอะไร
หมูยังก็ได้ที่เป็น ฮะ
หมูอะไร
หมูยังก็ได้ที่มันเป็นหมู เออ นี่เด้
มีคือเก่าเหรอ มันบ่มี ซื้ออยู่ซุมื้อ
บ่ นึกว่ายังบ่ทันได้ตั้งร้านน่ะนะ
ผู้งานบอกว่าตั้งแต่ตี 5 ครึ่งเหรอ
บ่
ไม่ว่าไปบ่มื้อ
ไอ้หลังคาบ้านรั่ว ก็เลยจะเฮ็ดหลังคาก่อน
ติดกล้องพร้อมเลยธรรมดาเลย
เฮ้ย เนาะ เขาก็
แล้ว
เฮ็ด ฮะ ว่าจังใดดีเนาะ โอเค
ไปแต่ลูกน้องบ่ มาไปลูกน้องไปแทน เนี่ย
เนี่ยคะแนนนี่แหละ เอาไป
ซ่อมเองบ่
ฮะ
ซ่อมเอง
หลังคา ไอ้หญ้าหลังคาซื่อๆ หญ้าหลังคาซื่อๆ ข่าเด้ นี่บ่ เขือส้ม มะเขือส้ม เขือส้มสองหน่วย ใส่มะเขือเขือดีกว่า เขือนี่แซ่บ ใส่มะเขือนี่ดีกว่า แซ่บนี่ เขือหน่อย เขือหน่อย เขือได้อยู่ มักใส่นี่แหละ
ทำอะไร
ข่าเด้ ข่า
ข่าอย่างเดียวหรือข่าตะไคร้
ข่าอย่างเดียว ข่าอย่างเดียว โอเค ยังอีกบาดนี้ พริกแห้ง หมูแห้ง ผักกาดมามีบ่ ผักกาดบ่ได้เฮ็ดบ่ ใส่ผักกาดจักหน่อย จักมัด โอ้ย ผักหลาย
เอาอะ
คะน้าเนี่ย ไอ้นั่นได้ไหม นี่ได้แล้ว
ของตุ้มเลย ตุ้มดอก
นี่แหละ พอ ฝนตกแห้ง
แห้งเลย
ไอ้หลังคามันหัว
2 4 6 8 9 2 3 5
235
ครับ วันนี้สองคนมาซื้อเพราะว่ากับฝนตกเปียกมันยอดแล้ว
<laughs> ไอ้ ไปเฮ็ดยำมะ ยำ โอเค
ครับ
เรียบร้อย
ยืดเสร็จแล้วฝนตกเลยหาฝนกันไป
<laughs>
เอาไปเร็วๆมันแห้งก็เก้าเลยบ้านใกล้ๆ
เพิ่นอยากกินยำมันก็เลยยำวุ้นเส้นก็เลยมาซื้อ โอเคได้ละครบละ แกงได้ละ ปลูกไอ้ชะอมไว้หลังบ้าน2ต้นแม่ โอ้ยยอดออกเต็มหลัง
นี่ยังก็
ชะอม
เดี๋ยวจะรุมเลยนะ
ก็เลยเก็บว่ามันจะมาแกงใส่หมูนี่ล่ะมันแกง
หน้าฝนเนี่ยติดไว้
พริกแห้งให้อ๋อได้ละพริกแห้งให้ผมละ
ไปหมดแล้ว
โอเคสวัสดีครับป๋า
ครับ
ออกไปตลาด หลังคาก็เปิง เดี๋ยววันนี้ต้องมาทำหลังคาอีก เอ้ย ฝ้าหลังคาโอเค ได้ผักมาแล้วเดี๋ยวทำการทำกับข้าวนะครับอันนี้โอเคถึงบ้านแล้วครับ